สบายดีมึอนี้ก็มาเผากันอีกแล้วเนาะมาปล่อยควายมาเลี้ยงควายเนะาะยมาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮยปลากับมีอยู่ประมาณชาวกว่าโตนี่แหละเอาไปเลี้ยงอยูนี่นะน้องน้องธรมรมศาสต์เลี้ยงควายเลี้ยงควายอยู่น้องเตาเนาะ หวานคนซิมแห้งสวัเขีนะนด้นออกมาแต่เศราเลยมีงกินยาน้ำหมอ,มอคนว่ะม,มาเลียงซวยนี่เด้อไปวางกันไน้กล้วยกับจำเห็นนี่แหละหมหน่อยโมลายนี่ก,ก็มาหอดน้องเตาเนาะสถานทีน่เามาเรียง ยางมาตามทางเนาะทางก่ะฮะก็เห็นแล้วมีไม่เนาะยำพันปูยางาไปแล้วหวาน,นี้เขาปกเขาเล่าแหละ จุดหนึ่งหมโล่งน้องมีกัน้ำแม่น hmm. ้องเตาเนาะลุยน <Pues S 2> <Y> ้ำเอามาสานอาบน้ำเพิ่อนวะอาบน้ำตอนเช้ามาเอยไปสิมามาเรียงสวยนี่หมุดหน้าปุ้มปุ้มปุ้บเห็นแต่หัวโป๊โผล่โผล่ ธรรมศาสตร์แยมเสาเนี่ยนี่เขาเออมาน้องเตาน้องธรรมศาสตร์น้องรวมของบ้าทเวินทางก็ขึ้นมาเสาเติมเนาะ